คือมิจฉาชีพอย่างที่เรารู้กันนะครับเขาไปเขาเปลี่ยนแปลงตามเทรนด์ตลอดเวลานะครับไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของที่ทำกับคุณชาลอตแบบเดียวนะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยกระแสก็คือช่วงปีใหม่
อ
ปีใหม่คนสั่งซื้อของขวัญของฝากกันเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างภาครัฐวันนี้ออกมาเตือนกลโกงของมิจฉาชีพออนไลน์ด้วยนะครับในช่วงปลายปีหรือเทศกาลปีใหม่นะมีมีเทศกาลอื่นด้วยคริสต์มาสด้วยส่วนใหญ่ก็ของขวัญของฝากนะที่ส่งต่อกันนะครับเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพบประชาชนถูกหลอกลวงให้ซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะครับที่ถูกหลอกนะมูลค่าความเสียหาย
ืม อาครับ คริสต์มาส อืม ใช่ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเข้าไปแล้วนะครับไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางคุณศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาย้ำเตือนพี่น้องประชาชนและคุณผู้ชมเลยนะครับให้ระวังมิจฉาชีพเขาจะฉวยโอกาสในช่วงเทศกาลที่มีการจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคักนะครับโดยเฉพาะของขวัญทางออนไลน์จึงอยากจะให้สังเกตนะทางคุณศศิการบอกว่าสังเกตตัวเองในเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เอ๊ะราคาเนี่ยมันลดแต่มันทำไมลดเกินไปหรือเปล่ามันถูกเกินจริงหรือเปล่านะครับมีปริมาณสินค้าที่บอกว่ามันมีจำนวนจำกัดเพื่อกระตุ้นให้เราซื้อนะตัดสินใจเร็วขึ้นนะครับมีการใช้ข้อความในร้านค้าเนี่ยมันดูแปลกๆใช่ภาษาไทยหรือเปล่าหรือใช้ภาษาแปลมาเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
หรือมีการให้โอนเงินผ่านบัญชีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านค้าคือหน้าร้านค้าเนี่ยมันเป็นอีกชื่อนึงแต่โอนไปอีกชื่อนึงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยเป็นต้นนะหรือในเพจนั้นเนี่ยมันมีรีวิวน้อยเหลือเกินหรือไม่มีรีวิวเลยนะครับถ้าพบเจอลักษณะนี้ให้เอ๊ะไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับเขามีการสรุปข้อมูลมาด้วยนะครับว่าระหว่างตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเดือนที่แล้วประชาชนถูกหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการแบบที่ไม่ได้เป็นขบวนการคือเป็นรายย่อยๆ กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และถูกหลอกลวงลักษณะที่เป็นขบวนการอีก แปดสิบสอง คนมูลค่าความเสียหายกว่า สองล้านเก้าแสนบาทนะครับ รวมไปถึงไม่ใช่ของขวัญของฝากอย่างเดียวนะยังมีการหลอกโอนเงินเพื่อลุ้นรับรางวัลนะหรือว่าชวนเชื่อว่าตัวเรานะตัวคุณผู้ชมได้รับของขวัญหรือรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็ให้โอนเงินต่างๆไปมีคนถูกหลอกแบบนี้นะครับ สองพันสามร้อย คนมูลค่าความเสียหายถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเองก็สามารถที่จะเรียกว่าอัปเดตเทรนด์นะครับของมิจฉาชีพนะที่เป็นรูปแบบกลโกงต่างๆนะครับไปได้เลยที่เว็บไซต์และ Facebook เตือนภัยออนไลน์หรือปรึกษาขอคำแนะนำได้ที่สายด่วนของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับอันนี้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ
ครับ